ลงไป จับโคกไปนั่งจับโคกไปนั่งน้ำโคกไปตั้ง
มันทำอย่างไรมันเห็นทำไม
โคกเอง นี่ท้ายโคกไปท้ายโคกท้ายโคกนี่
ส่งให้
เอาเอาพี่ใส่อีก
ไปเลยบอก
ครับบ่เผ็ด
ไปแน่นอน
เอาใส่อีก
เพชร
เผ็ดกับบ่ต้องใส่ จับโคกไปนั่งใส่กระเทียมยัง
ใส่แล้วนะ
น้ำกระเทียมอีกอันหนึ่งใส่สองกีบ ละ อ่ะตำอีกยัง
ใส่เดียว
แล้วเราก็ใส่ชูรส
ใส่ใส่ตัวรถ
ใส่ผงผงนัวผงนัวนี่ใส่หนึ่งช้อนผงนัวใส่หนึ่งช้อน
ใส่ให้แน่นอน ให้แน่นอนแค่นี้
ครับครับครับเอาใส่ลงไปใส่ชูรสไปเลยเอาไปใส่น้ำตาล
น้ำตาลน้ำพุงได้ว่าน้ำตาลต้น ที่ว่าเนี่ย
อย่าใส่เยอะนั่นแหละอย่าใส่หลาย ใส่อีกหลายกว่านั้นมันจะเผ็ดได้แต่ใส่หน่อย อ่ะพอ
ลูกเลยยะ
ใส่อีก ใส่เหมือนกันละ
ขออภัยด้วย
จับที่ละจับมันนำก็ที่มันเป็นอันนั้นแล้วมาบอกนะ กินก็มีประโยชน์อะไร
เอามาฟอดน้ำกับเดือดกัน จะบีบโอ้บีบ
บีบเออบีบใส่โคก บีบ
อยากไว้ บีบไว้ถึงนี่อย่า
เมื่อไรก็เมื่อไรเอามา อุ้ยขยะเสร็จจ้ะ
อย่า บีบอีก
มะนาวของยายสองนะครับ
จิบอก
เอาเอาเออนั่นแหละเทลงไปก็ก็ก่อน
เอา
ครับมันยั่วยั่วก่อน
ค่อยๆ
ยั่วยั่วเอาหนิมานั่งยั่วยั่วเมื่อนึงจับมัน
อย่า
อืม
ค่อยๆ
อ่า ได้ยังค่อยๆยัง
โอเค
มันนี่ใส่ใส่เจ็ดหงเด้อ นั่นแหละ
เอาหน่อย
พอละตี
เอาเลยนะ
เอา
มันอยากจะได้อยู่แล้วสินะ
อ๋อพอพี่มึงหมดเอาตามไปเอา ไอ้อันปุ่นเอาอันตากมานั่งเอามันยั่วๆมันจะได้เคลียร์คน ไอ้มันหนักกินยังไอ้ตักมามันหนักกินมั้ง ตัก
อ่ะอีก
ว้าวเอามาใส่จานมาใส่จานไปจานมาใส่ไปจานมาไปจานมาใส่ไปก็ชิม
เบอร์
ไปจานมาก่อนพูดจานพูด
นะ
เอาใส่จานมา มันหอมเว้ยหอม
เอาออก
จะว่างไปที่ดู
เอาไว้
จะว่างหันละโอ้ยเราหมูตีเป็นพ่อขายังผมว่างสา
สร้างยังมัน
จับจานนำจับจานมาใส่ขังหนึ่งจับจานขึ้นมาใส่ พ่อขาเค็มมาหน่อยเนาะเค็มมากับบ่
มันพูดนะจีพวกว่ามันสีบอกเข้มเนี่ยมันเปลี่ยนมา
ขนาดมั้ย เนี่ยจะหน่อย
เนาะ enjoy ครับผม กินเลยครับ ระวังมันดีเขาตาคือแม่เด้อ
ไม่อยากไว้เส้นยาวเส้นยาวเส้นยาว
อืม อืมขึ้นกลุ่มให้ อืมมาเหีย อืม ตำบักหุ่งแซ่บบ่เนาะ
หืม
ตำเองกินเอง
ได้ช้ำมาแหละ อาจารย์มันจะพึงลมมันจะพึงลมมันจะพึงลม
กินเลย
โอเค เชียบ
ตรงแซ่บบ่ของน้องภู
อืม กระแสบอยู่ไหน
กินแล้วบ่
อืม
เฮ็ดกินแต่ข้าวปุ้น
ก็ลดความเผ็ดลงไปก่อน
น้องผู้เรียนอยู่อนุบาลใด
อนุบาลสาม
งานสามครับ น้องคุณครูสื่ออย่าง
คุณนะ
มวนบ่
ม่วง
น่าสอนมวนแห้งบ่
อืม
อืม ต่อไปขึ้นปออย่าง
ปหนึ่งปนำเด้อ
ครับ อืมฟ้าที่สมมันคนละเจ้า
อืม เอาที่ส่งมันโลสามสิบแปดสามสิบ มันเพราะว่าอย่างบ่ให้ คืออย่าง
อืม
ก็ไม่ได้ เขา เนี่ยคือเงินก้อน ไว้เสีย
แม่ แม่
อืม
การที่บ่กินหมูมามันเป็นจังไดอะ
กินดีอ่ะ
แบบใดกินให้เบิ่งเนี่ย
แบบ คำมุมมามกับคำใหญ่ คำใหญ่มุมมามหล่นปาก
<laughs> ถูก เนี่ย คือบ่เอาผักมานำ
ภาคภูมิ
คือบ่เก็บเห็ดละโหกมานำล่ะ
เฮ็ดละโงกอยู่ใส่ เฮ็ดละโงกอยู่ใส่คือจะหูจักเฮ็ดละโงก แดดมัน
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง
ให้น้องภูด้วยนะครับ
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเรานะครับ
ผ่านไปเลย
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ